สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือน 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลในคู่แอตเลติกบิลเบานะครับผมพบกับเรอัลมาดริดนะครับเตะเวลาตี 3:30นะครับของวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านบิลเบากันก่อนเลยนะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 ทำได้ 6 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับสำหรับเจ้าบ้านบิลเบานะครับผม 6 ประตูนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับผมทำได้ 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 ทำได้ 13 ประตูนะครับ ใน 5 นัดหลังสุดนะครับผม 13 ประตูต่อไปนะครับอันดับกับคะแนนนะครับยังไม่มีนะครับผมก็กรอกคะแนนไม่มีนะครับผมอันดับ0นะครับอันดับ0คะแนนไม่มีนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นราคาต่อรองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันนะครับโอเคครับสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของเรอัลมาดริดนะครับเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับเสมอครบครึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ 2.5 นะครับผม2ลูกครึ่งนะครับ โอเคนะครับเป็นทางของทีมเยือนนะทีมต่อปปนะครับสูงต่ำ 2.5 นะครับ เรียบร้อยครับกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่แอตเลติกบิลเบานะครับผมพบกับเรอัลมาดริดก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 70% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับผมหรือว่าจะไปเล่นที่สูงเต็มก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับเป็นทางของทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับมีอยู่ 57% นะครับส่วนเจ้าบ้านบิลเบามีอยู่ 42% เองนะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผมการวิเคราะห์สำหรับใครที่ชอบก็สามารถตามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับแล้วก็เล่นเต็งไปที่ ทีมเยือนนะครับผมเรอัลมาดริดวันนี้นะครับผมว่าเรอัลมาดริดเอาชนะได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสนใจโปรแกรมนะครับก็ทักเข้ามาเลยนะครับให้ฟรีนะครับผมให้ไปวิเคราะห์ฟรีๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ